ซีโรปากำไลเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพจาก Hyundai ประเทศเกาหลี ประกอบด้วยวัสดุ 3 ชนิด ซึ่งเป็นชิปฝังอยู่ในตัวเรือนกำไล Medical Magnetic จะทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดีขึ้น ช่วยทำให้ลดอัตราการเสี่ยงการเป็นโรคความดันโลหิตทั้งสูงและต่ำได้ Negative Ion ทำให้ระบบทางเดินอาหารและระบบขับถ่ายดีขึ้น Far Infrared Ray ทำหน้าที่ช่วยป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ช่วยลดภาวะความเครียด อันเป็นสาเหตุจากการนอนไม่ค่อยหลับ เพราะเกิดจากรังสีต่างๆ ในขณะทำงาน
ผมปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกายโอ้โหปวดเอวปวดขาปวดมายันศีรษะเลยครับพอลองสวมใส่กำไลเซโลป้า ไปประมาณ2 อาทิตย์ครับอาการดังกล่าวหายเป็นปลิดทิ้งเลย ลองมาใช้กำไลเซโลป้าดูสิครับแล้วท่านจะมั่นใจในคุณภาพของเซโลป้า
มี 2 แบบให้เลือก ราคาเพียง 2,800 บาท สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 085 907 8598